ไปกันที่เจ้าของตลาดนัดนะคะ ซึ่งเป็นตลาดสดวรรณการจังหวัดจันทบุรีค่ะ เน้นให้แม่ค้าป้องกันตนเองในทุกรูปแบบนะคะ เพราะว่าเข้าใจต้องหารายได้ ตัวเองก็ต้องออกมาขายของด้วยค่ะ โดยที่ตลาดสดวรรณการตลาดพับพาขออภัยค่ะตำบลพับพลาอำเภอเมืองจันทบุรีค่ะ บรรยากาศการซื้อขายสินค้าดูเงียบเหงาลงไปถนัดตานะคะ เนื่องจากพิษไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ทำให้ก่อนหน้านี้จังหวัดจันทบุรี พบผู้ติดเชื้อรายวันเป็นจำนวนมาก จนสบคต้องประกาศให้จังหวัดจันทบุรี เป็น1ใน 28 จังหวัดพื้นที่สีแดง พื้นที่ควบคุมสูงสุด และเป็น1ใน 5 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มค่ะ เพื่อที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยมีมาตรการขอความร่วมมือปิดสถานบริการ ผับบาร์ คาราโอเกะ โรงเรียน โรงแรม เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อ หลายคนหวาดกลัวจึงไม่ค่อยออกนอกบ้าน เลือกที่จะซื้อสินค้าแบบรีบไปรีบกลับ และเลือกทำอาหารทานเองเพื่อความปลอดภัย คุณป้าทองคำค่ะ หนึ่งในแม่ค้าภายในตลาดสดวรรณการ ได้บอกว่าตนเองอายุ 74 แล้ว ซึ่งก็เป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งผู้สูงอายุ และแม่ค้าที่เจอผู้คนมากมาย ไม่รู้ใครไปไหนมาบ้าง ก็รู้สึกกลัวค่ะเพิ่งได้ยินการประกาศจากทางเทศบาลพลับพลาว่าจะตั้งจุดตรวจเชื้อ ตนก็อยากจะลงทะเบียนขอเข้าตรวจเพื่อความอุ่นใจ แม้จะไม่ได้มีอาการอะไรก็ตาม แต่สิ่งที่ทำทุกวันนอกเหนือจากมาตรการของทางตลาดแล้ว ตนยังสวมหน้ากากอนามัย สวมเฟสชิลด์ตลอดเวลาที่อยู่ภายในตลาดหมั่นล้างมือบ่อยๆ เวลาซื้อขายกับลูกค้าก็พอจะอุ่นใจ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าสวมใส่หน้ากากอนามัยมาทุกคน แต่จะให้ลูกค้าส่งเงินลงตะกร้าลดการสัมผัส กดเจลแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าล้างมือแล้วรับเงินทอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตนยังได้นำสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดใส่ธนบัตรด้วย เพื่อป้องกันเชื้อที่อาจจะติดมากับธนบัตรเพื่อความอุ่นใจ แต่จะให้หยุดการขายก็คงยาก เพราะว่าต้องหารายได้ ถึงจะได้มาไม่มากในช่วงนี้แต่ก็ดีกว่าไม่มีเลยค่ะ
ขายไม่ค่อยดีอะหนู
ทำไมอ่ะ
ก็คนไม่ค่อยมากันไง
เพราะว่า
กลัวโควิดกันนะ
แล้วยายกลัวไหม
<laughs> กลัวสิหนู
แล้วทำยังไงคะเวลาเรากลัวแต่เราต้องมาขายของอะค่ะ
ก็มาขายของแล้วก็ป้าต้องใส่ถุงมือใส่ เนี่ยใส่ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ทาเนี่ยประจำเลยทั้งวันเลย แล้วเวลารับตังค์ลูกค้าก็อันนี้รับ พอรับมาป้าก็ฉีดนี่ ฉีดแต่ตังค์ฉีดจนโจกเลย นี่ยายก็อยากไปตรวจ เพราะมันก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ แล้วยายก็ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นไม่เป็นนะเนาะยายก็รับตังค์เข้ามาอะไรมาเนี่ย แต่ยายรับก็หนี มันก็อยากจะหยุดเองแต่ว่าถ้าหยุดต้องหยุดยาวเลยอะหนูต้องทิ้งแผงอ่ะ เนาะใช่ไหมเนาะ ต้องทิ้งแผงอะต้องหยุดยาวเนี่ย